วิดีโอนี้นะคะเรามาเปิดดูพลังงานจากไพ่นะคะว่าจะแนะนำสิ่งใดจะบอกสิ่งใดกับคุณบ้างนะคะ พลังงานจากไพ่ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีราศีเมษนะคะ ธนู ราศีเมษธนูที่ขึ้นมา ทีนี้นะคะ เหมือนพลังงานตอนนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ คุณอาจจะมีความ โกรธได้นะ ในบางคนนะคะ คุณอาจจะมีความโกรธหงุดหงิดใจหรือบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือมีพลังงานที่ รู้สึกอึดอัดนะคะ อยากที่จะระเบิดออกมาเนาะ พลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกได้ เหมือนพลังงานช่วงนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานที่ เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกที่มีบทบาทในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะนั้นเราอาจจะต้องหันมาปรับอารมณ์ดูอารมณ์ของเรานะคะ ที่ว่า ถ้ามัน เป็นไปในทิศทางที่ดี นั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ เราอาจจะต้องปรับพลังงานในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกบางอย่างนะคะ เนื่องจากว่ามีพลังงานของความที่ในบางคนอาจจะมีความมั่นใจที่สูงมาก หรือว่า มีการถูกกระตุ้นนะคะที่รุนแรงที่อาจจะทำให้เราตัดสินใจหรือทำบางอย่างตามอารมณ์มากจนเกินไปนะคะ จนอาจจะลืมในเรื่องของเหตุผล ลืมว่าบางอย่างมันอาจจะต้องใช้ความอดทน หรือการปรับตัวเข้าหากันนะคะ เพราะนั้น ก็ลองปรับดูนะคะว่าพลังงานนี้อาจจะเกี่ยวข้องทั้งกับ การงานได้ การงานความสัมพันธ์ การใช้ชีวิต ความรักกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับเจ้านาย กับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีพลังงานของการปรับตัวเข้ามา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ การปรับตัว การค่อยๆเรียนรู้กัน การที่จะต้องพยายามเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรับอารมณ์เนาะ ปรับอารมณ์ ปรับพลังงานของความที่อาจจะมีความเป็นฟืนเป็นไฟนะในบางคน นะคะ แล้วก็ อยากให้เชื่อมั่นนะคะว่า คุณน่ะ คุณมีความโชคดี มีสิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองและคอยช่วยเหลือหรือมองเห็นในสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอนะคะ เพราะนั้นบางครั้งอาจจะเจอในสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจหรือว่าทำให้เราอะรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าโกรธได้นะคะ แล้วก็บางสิ่งอะเนาะมันเป็นอาจจะเป็นช่วงที่ มีปัจจัยหรือมีเรื่องราวที่มากระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกของคุณน่ะ เพราะนั้นช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์นะคะที่ อาจจะแบบสูงเป็นพิเศษนะหรือว่าเข้ามามีบทบาทมากเป็นพิเศษเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดก็ตามด้วยนะคะ ไม่เพียงแค่ความโกรธนะ แต่อาจจะรวมไปถึงความเศร้า อารมณ์ดิ่ง อารมณ์ดาวได้นะคะ หรือว่า พลังงานที่อาจจะแบบเคลิบเคลิ้มหรือว่าเพลินไปกับบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ทีนี้นะคะในช่วงนี้นะก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษที่จะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงที่เหมือนคุณต้องปล่อยให้กระบวนการทำงานนะคะ ปล่อยให้เวลาทำงาน ปล่อยให้สิ่งต่างๆนะ บางครั้งต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ หรือว่ารอผลลัพธ์ คือทุกอย่างนะคะมันจะมี เขาเรียกว่าเราจะมีวันเนาะ มีวันที่เหมาะสม นะคะ ของสิ่งต่างๆ จะมีวันที่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่า คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไร เหมือนตามที่เราคาดหวังหรือปรารถนาซะทีเดียวนะคะ มันมีเรื่องของอย่างที่บอกไปคือการปรับตัว การที่จะต้องเรียนรู้ และแน่นอน พอมีการปรับตัวเนี่ยมันใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้เรานะคะ หรืออยากให้คุณเนี่ย หันมาโฟกัสที่ตัวเองนั่นแหละ แล้วก็ให้เชื่อมั่นนะคะว่า คุณน่ะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะ คุณน่ะมีสิ่งที่ เหมือนคอยเกื้อหนุนและ support คุณอยู่นะคะ เพียงแค่รอจังหวะและรอเวลา นะคะ รอจังหวะและรอเวลา เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ นี่เห็นไหมคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดที่เหมือนเข้ามาทำให้คุณรู้สึก ร้อนรนใจทำให้คุณรู้สึกถูกขัดจังหวะ นะทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเข้ามาทำให้เหมือน คุณรู้สึก เกิดความวอกแวกใจนะคะ หรือว่าเข้ามามีอิทธิพลต่อ จุดหมายปลายทางหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะเข้ามาทำให้สิ่งที่สำคัญกว่าหรือสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วมันมีความสำคัญน่ะแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะอาจจะเข้า มาทำให้ คุณเกิดความ วอกแวกใจ ขาดสมาธิสติหลุดหรืออะไรพวกนี้ค่ะเนาะไม่ว่าสิ่งใดอะในเชิงไหนที่อาจจะเข้ามาส่งผลต่อใจคุณน่ะแล้วอาจจะทำให้ สิ่งที่คุณทำอยู่อะแล้วสิ่งนั้นมันสำคัญแล้วมัน drop ลง down ลง นะคะหรือคุณอาจจะสัมผัสได้ว่าเอ้ยมันรู้สึกว่าทำให้คุณเสียเวลาไปกับสิ่งนั้นนะคะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เพราะนั้นค่อยๆนะคะค่อยๆดูและสังเกตนะว่าถ้ามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามารบกวนคุณนะ คุณจะต้องค่อยๆที่จะ บล็อกออกไป นะคะ กำจัดสิ่งนั้นออกไปนะคะพยายามที่จะ ออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นนะคะอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมามีอิทธิพลต่อใจต่อตัวเรา นี่ พลังงานนะคะ พลังงานใบนี้ต้องบอกว่า บางครั้งเนาะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่เราจะต้องมีการใช้เวลาอยู่กับผู้อื่น นะคะ ผู้อื่นนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะอยากให้คุณนะคะสังเกตและดูว่า คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยเนี่ย นะคะ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณไหมเขาสนับสนุนคุณหรือเปล่าเขามีความใจกว้างเปิดรับเข้าใจนะคะคือเป็นพลังบวกให้เราไหมอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันอาจจะถึงเวลาแล้วไหมในการที่คุณจะต้องเหมือนค่อยๆที่จะ คัดสรรและเลือกคนเข้ามาในชีวิตนะคะคัดสรรและเลือกคนที่มีคุณภาพมากที่สุด เพราะนั้นคำว่าคุณภาพเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับวัตถุเงินทองเงินตราอะไรแบบนี้เนาะหรือจะต้องมาปรนเปรอใจหรือทำให้เราพอใจตลอดเวลาแต่คนคนนั้นน่ะคือจะต้องเป็นคนที่ทำให้เราอะเหมือน คุณรู้สึกได้รับการ support เนาะโดยเฉพาะโอเคแหละทางใจในการขับเคลื่อนชีวิตนะคะแล้วก็ support สนับสนุนในเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่คนไปว่า แต่ละคนปัจจัยไม่เหมือนกันนะคะแต่คนคนนี้คือจะต้องเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะคะเข้าใจเป็นแรง support นะคะมีความใจกว้างใจกว้างเนี่ยคือเขาจะต้องยอมรับและเข้าใจในความเป็นเรา นะคะคือมีพลังงานที่ดีแล้วกันนะทำให้คุณขับเคลื่อนชีวิตต่อไปได้นะคะอันนี้คือสำคัญมาก พลังงานใบนี้นะคะ พลังงานใบนี้ต้องบอกว่าไพ่เนี่ยนะคะ อยากให้คุณเนาะคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีความใฝ่ฝันนะคะ คุณมีฝันน่ะอยากจะทำในสิ่งที่ชอบอะเนาะแต่บางครั้งสิ่งที่ชอบนะคะ มันอาจจะแบบ ยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะสร้างรายได้นะ หรือว่าอะไรที่มันแบบทำให้คุณเติมเต็มชีวิตได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ต้องบอกว่าแต่ก็อย่าท้อนะ อย่าหยุด อยากให้คุณน่ะทำไปกว่าแบบควบคู่นะคะ สมมุติว่าการงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วมันมีผลตอบรับที่เติมเต็มชีวิตคุณน่ะ แต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบนะคะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณนะคะ อาจจะทุ่มเทแรงกายแรงใจหรือเวลาทำมันทั้งสองอย่าง ค่อยๆเติมเต็มกันไป ใช้ทำเป็นงานอดิเรกก็ได้สิ่งที่คุณชื่นชอบทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ